นัดหมายพูดคุยกับอีกหนึ่งบริษัทที่เพิ่งจะเข้ามาทำการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเมื่อไม่นานมานี้นะฮะ
ครับ
นั่นคือบริษัทอุบลไบโอเอทานอลจำกัดมหาชนหรือว่า UBE นะครับล่าสุดเนี่ยก็ได้มีการรายงานผลประกอบการ
อือฮึ
นะฮะงวดไตรมาสสามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็เดี๋ยวเราจะได้ไปสอบถามนะฮะถึงรายละเอียดของงบการเงินนะฮะที่มีการประกาศกันออกมาล่าสุดรวมถึง
ครับ
แนวโน้มทิศทางของผลประกอบการ
อืม
นะฮะในช่วงต่อจากนี้ด้วยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับคุณเดชพลเลิศสุวรรณโรจน์กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทอุบลไบโอเอทานอลจำกัดมหาชนหรือว่า UBE ขณะนี้อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับคุณเดชพลครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณบุรพาและคุณสุภชัยด้วยครับ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับคุณเดชพลครับเอาสดๆร้อนๆนะฮะเพิ่งแจ้งตลาดหลักทรัพย์เมื่อเช้านี้คืองบไตรมาสสามที่ออกมาเอ๊ะเห็นดูแล้วตัวเลขจากขาดทุนพลิกมามีกำไรเกือบเกือบร้อยล้านเนี่ยมาจากอะไรบ้างครับตัวนี้ฮะ
ครับ ซึ่งประกาศไปเมื่อเช้านี้เองครับ
ครับ
ก็ มีผลกำไรสุทธินะครับของไตรมาสสามนะครับ เก้าสิบเจ็ดล้านบาท
อือฮึ
นะครับ ก็ถ้าดูจาก ตัว งบการเงินนะครับก็
ครับ
มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ ทั้งส่วนที่เป็นเอทานอลด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นธุรกิจแป้งด้วยนะครับ
อือฮึ ครับ
ธุรกิจแป้งก็จะรวมธุรกิจที่เกี่ยวกับ flour และก็อาหารต่างๆนะครับ
อือฮึ
ส่วนถ้าเป็นส่วนของ เอทานอลนะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ประมาณสัก ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ จากส่วนของปีที่แล้ว
ครับ
เนื่องมาจากว่า ปีนี้นะครับไตรมาสสามเนี่ยมีเรื่องของโควิดนะครับ ก็เลยทำให้เรามียอดขายเอทานอลที่เป็นเกรดอุตสาหกรรมเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ อือฮึ
เพราะเนี่ยก็เลยทำให้โดยภาพรวมนะครับ งบไตรมาสสามเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับไตรมาสสามปีก่อน
อือฮึ
นะครับ ก็ถือว่าเติบโต เรียกว่า ค่อนข้างดีครับ
อืมนะครับเอ๊ะถ้าดูจากเบื้องต้นก็คือตัวของเอทานอลที่เป็นเกรดอุตสาหกรรมนี้เพิ่มขึ้นมาเยอะในส่วนของแป้งกับ flour ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาด้วยไหมฮะในช่วงไตรมาสสามครับ
อ๋อครับ ก็ในส่วนของแป้งและ flour นะครับ ถ้าเราดูเป็นงบเก้าเดือนแล้วกันนะครับถ้าเป็นงบเก้าเดือนเนี่ยของปีนี้นะครับ
ครับ
เพิ่มขึ้นร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ปีที่แล้วเนี่ยเก้าเดือนเนี่ยนะครับ เรา มียอดขายแป้งแล้วก็ flour เนี่ยประมาณสักเก้าร้อยห้าสิบกว่าล้านบาทนะครับ แต่ว่าเก้าเดือนปีนี้เนี่ยครับไป สองพันสามร้อย กว่าล้านบาทนะครับ
อืมครับ
ขึ้นมาหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ต้องบอกว่าตัวส่วนที่เป็นแป้งกับ flour เนี่ยนะครับ ขึ้นมา ยอดขายนะครับขึ้นมาเยอะกว่าตัวที่เป็นเอทานอลด้วยนะครับ
อืมครับครับครับถ้ามองโอเคแล้วอันนี้เป็นช่วงของไตรมาสสามถ้ามองมาถึงไตรมาสสี่แล้วก็มองไปถึงปีหน้าด้วยนะฮะในแง่ของการเติบโตตัวนี้ยังต่อเนื่องมากน้อยแค่ไหนอย่างไรและตัวไหนจะเป็นตัวที่ดูแล้วน่าจะเติบโตเด่นฮะ
ครับ ต้องบอกงี้ครับว่าไตรมาสสี่นะครับสิ่งที่วันนี้เราเห็นเป็นภาพชัดแล้วนะครับก็คือว่าเริ่มมีการที่จะเปิดเมืองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับยอดขายส่วนที่เป็นเอทานอลก็ยังเติบโตได้ดีนะครับที่เป็นเอทานอลเชื้อเพลิง
ครับ
นะครับยอดขายที่เป็นส่วนที่เป็นเอทานอลที่ใช้ฆ่าเชื้อทำความสะอาดมือนะครับก็ยังถือว่ายังยังเติบโตไปได้อันเนื่องมาจากว่าต้องมีการออกมาตรการนะครับในการที่จะรองรับการเปิดเมืองแบบ New Normal นะครับก็ต้องมีการใช้ผลิตภัณฑ์พวกฆ่าเชื้อทำความสะอาดมือนะครับแต่ว่าที่โดดเด่นที่สุดเลยนะครับก็คือเป็นส่วนของพวกแป้งและอาหารนะครับเพราะว่า เข้าไตรมาสสี่เนี่ยก็จะเป็นฤดูกาลนะครับที่จะผลิตมันสำปะหลังแป้งมันสำปะหลังชุดใหม่นะครับของของปีหน้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไตรมาสสี่นะครับก็ ส่วนของแป้งนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับอาหารก็จะยังเติบโตได้ดีนะครับล้อไปกับการเปิดฤดูกาลของมันสำปะหลังนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการ ซื้อจากต่างประเทศนะครับที่จะเตรียมไว้ในช่วงที่เป็นเทศกาลปีใหม่นะครับต่างๆครับ
เรียนถามเชิงสรุปอีกสักครั้งหนึ่งผลประกอบการที่พลิกมามีกำไรได้นะฮะเมื่อเทียบกับไตรมาสสามปีที่แล้วเนี่ยหลักๆมันเป็นผลมาจากโครงสร้างทางธุรกิจของ UBE ที่มีพัฒนาการเกิดขึ้นหรือมันเป็นเรื่องของนโยบาย ของภาครัฐยกตัวอย่างที่มีการสนับสนุนผลประกอบการในส่วนนี้ครับ
ครับต้องบอกว่า เนื่องมาจากโครงสร้างของบริษัทเนี่ยนะครับมีการปรับเปลี่ยนนะครับสองส่วนเลยหลักๆเลยก็คือในเรื่องของเอทานอลนะครับที่เราสามารถที่จะผลิตและจำหน่ายเกรดที่เป็นอุตสาหกรรมที่ใช้ฆ่าเชื้อทำความสะอาดได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญกว่าเลยก็คือตัวแป้งมันสำปะหลังนะครับ ปีนี้นะครับยอดขายตัวแป้งมันโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับแป้งมันออร์แกนิกแป้งมันอินทรีย์เนี่ยนะครับที่ส่งออกไปต่างประเทศนะครับเพิ่มขึ้นมากกว่าเท่าตัว นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงอันเนื่องมาจากแนวโน้มของผู้บริโภคนะครับที่ใส่ใจสนใจเรื่องของสุขภาพมากขึ้นนะครับอันนี้นะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญเลยนะครับที่ทำให้ ตัวยอดขายนะครับแล้วก็ผลกำไรของบริษัทปีนี้นะครับเติบโตอย่างเรียกว่าอย่างก้าวกระโดดครับ
โดยธรรมชาติวิสัยของกิจการของทาง UBE นี่เรามีเรื่องของ seasonal เข้ามาเกี่ยวข้องไหมครับว่าช่วงไหนเป็น high season เป็น low season
ครับต้องบอกว่าธุรกิจถ้าเป็นส่วนของเอทานอลนะครับก็จะมี season ที่เป็น high season เนี่ยก็คือช่วงไตรมาสหนึ่งกับไตรมาสสี่จริงๆไตรมาสสามเนี่ยนะครับไม่ได้เป็น high season ของเอทานอลเลยแต่ว่าอย่างที่บอกครับคือเรามีการปรับโครงสร้างในเรื่องของธุรกิจเราสามารถที่จะจำหน่ายได้ทั้งเชื้อเพลิงด้วยอุตสาหกรรมด้วยนะครับพอช่วงที่เป็น low season ของเชื้อเพลิงนะครับก็เราก็สามารถจำหน่ายเอทานอลที่เป็นเกรดอุตสาหกรรมได้มากขึ้นนะครับถือว่าเป็นการปรับตัวเพื่อที่จะ ไม่ให้เกิดเขาเรียกว่า seasonal effect ในส่วนของของผลประกอบการบริษัทในส่วนของแป้งมันสำปะหลังต้องบอกงี้ครับว่า ถ้าเป็นแป้งมันชนิดที่เป็นแป้งมันสำปะหลังธรรมดานั้นเนี่ยนะครับก็จะมี season ที่คล้ายคลึงกับตัวเอทานอลก็คือไตรมาสหนึ่งไตรมาสสี่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นของแป้งมันออร์แกนิกนะครับปีนี้เนี่ยเราสามารถทำยอดจำหน่ายได้ค่อนข้างนิ่งนะครับเนื่องจากว่าลูกค้ามีอัตราการใช้ที่ค่อนข้างสม่ำเสมอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในกลยุทธ์ของบริษัทละกันนะครับที่จะปรับนะครับมาให้มีความยืดหยุ่นในส่วนของสินค้านะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งส่วนของธุรกิจที่เป็นเอทานอลหรือแป้งก็ดีนะครับที่จะมีเอทานอลอุตสาหกรรมนะครับแล้วที่มีแป้งออร์แกนิกหรือแป้งอินทรีย์เนี่ยจะทำให้ในอนาคตเนี่ยนะครับเราจะเห็นภาพของผลประกอบการที่มีความสวิงหรือ seasonal effect เนี่ยนะครับน้อยลงไปเรื่อยๆในส่วนของบริษัทครับ
อืมแต่ระยะสั้นไตรมาสสี่ปีนี้ก็ยังมีแนวโน้มที่จะเติบโตได้ต่อเนื่อง
ครับต้องบอกว่าไตรมาสสี่ปีนี้นะครับได้ผลบวกหลายอย่างแล้วกันนะครับก็คือเรื่องของการเปิดเมืองนะครับแน่นอนเอทานอลที่ใช้เป็นเชื้อเพลิงใช้เพิ่มขึ้นแน่นะครับในเรื่องของการเปิดแบบ new normal ที่ต้องใช้พวกผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อทำความสะอาดมือนะครับและทำความสะอาดต่างๆนะครับเอทานอลเกรดอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับก็ยังไปได้ดีนะครับเรื่องของทิศทางของแป้งและอาหาร season สี่เนี่ยนะครับไตรมาสสี่เนี่ยเป็น season ที่เปิดฤดูกาลนะครับเป็น season ที่ต่างประเทศเนี่ยจะขายค่อนข้างดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับแป้งไม่ว่าจะเป็นแบบธรรมดาหรือเป็นออร์แกนิกนะครับแล้วก็เป็น flour เนี่ยนะครับก็ยังเติบโตได้ค่อนข้างดีอยู่ยังมองเห็นสัญญาณที่ดีครับในไตรมาสสี่ที่จะถึงนี้ครับ
ครับ เอ๊ะถ้าดูจากโครงสร้างของเราไม่ว่าจะเป็นเอทานอลในเกรดทั้งเชื้อเพลิงอุตสาหกรรมแป้งที่เป็นแป้งทั่วไปธรรมดาแป้ง flour แล้วก็แป้งที่เป็นออร์แกนิกไอ้ตรงนี้ถ้าดูในแง่ของ margin เนี่ยแต่ละส่วนตรงนี้เนี่ย margin แต่ละ product ต่างๆตรงนี้ประมาณสักเท่าไหร่ฮะถ้าดู
ครับต้องบอกว่าส่วนที่เป็นเอ่อเราพูดถึงสินค้าแบบเดิมก่อนละกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเอทานอลเชื้อเพลิงก็ดีหรือว่าเป็นแป้งมันสำปะหลังแบบเดิมเนี่ย
อ่า ครับ ครับ
ต้องพูด ตรงๆว่าตัวนี้ margin อาจจะเป็นธรรมดาเนื่องจากว่าเป็นสินค้า commodity นะครับ
อืมครับ
ว่าถ้าเป็นเอทานอลเกรดที่เป็น ฆ่าเชื้อทำความสะอาดมือนะครับที่เรียกว่าอุตสาหกรรมก็ดีหรือว่าเป็นแป้งมันออร์แกนิกอันนี้ margin จะดีนะครับลองยกตัวอย่างนี้แล้วกันครับว่าถ้าเป็นอย่างแป้งมันธรรมดาเนี่ยนะครับตัว
ครับ
จี พี margin เนี่ยอยู่ประมาณสักสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับในขณะที่เป็นแป้งออร์แกนิกเนี่ยใกล้ๆ
อือฮึ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มขึ้นสามเท่ากว่านะครับส่วนที่เป็นเอทานอลเช่นเดียวกันนะครับเชื้อเพลิงก็
โอ้ ครับ
margin ก็อาจจะธรรมดานะครับเป็นสินค้า commodity นะครับแต่ว่าถ้าเป็นเชื้อเพลิงถ้าเป็นอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับเป็นฆ่าเชื้อทำความสะอาดมือก็จะ margin ดีกว่านะครับก็จะใกล้เคียงกันครับว่า margin ส่วนที่เป็นฆ่าเชื้อทำความสะอาดมือเนี่ยครับก็ใกล้ๆสักสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับในขณะที่ถ้าเป็นเชื้อเพลิงธรรมดาเนี่ยประมาณสัก
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์บวกลบประมาณอยู่ที่ประมาณตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ การปรับตัวของบริษัทเนี่ยจะมุ่งเน้นไปในที่สินค้าที่มี margin สูงนะครับแล้วก็ถ้าเติบโตเป็นแชมเปี้ยนจริงๆของปีนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นแป้งมันออร์แกนิกครับ
อืม อืมนะฮะอันนี้ก็จะดูไปในทิศทางนั้นที่มากขึ้นเอ๊ะถ้าไปตรงนี้เนี่ยภาพที่จะได้เห็นอาจจะได้เห็นไตรมาสสี่หรือไตรมาสแรกของปีหน้าเนี่ยภาพที่จะได้เห็นก่อนเนี่ยโดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวกับแป้งมันหรือว่าแป้งออร์แกนิกต่างๆเนี่ยจะได้เห็นอะไรบ้างครับ
อ่าคือต้องบอกว่าตัวที่เป็นออร์แกนิกนะครับเรา
ครับ
นอกจากจะเห็นในเรื่องของการขยายตัวของการขายไปต่างประเทศแล้วนะครับ
อืม
ซึ่งต้องย้ำอีกทีนึงว่าเราเป็นเบอร์หนึ่งนะครับของแป้งมันออร์แกนิกที่ส่งไปต่างประเทศนะครับอันนี้ได้เห็นการขยายตัวนะครับจากคำสั่งซื้อใหม่ๆที่เข้ามานะครับเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้เป็นไปตามแนวโน้มผู้บริโภคนะครับที่ใส่ใจสุขภาพ
ครับ ครับ อือฮึ
แต่ว่าอีกอันนึงที่จะเป็นการเปลี่ยน เรียกว่าเป็น โมเดลทางธุรกิจของเราอีกอันนึงเลยก็คือเราจะไปเน้นที่สินค้าปลายน้ำนะครับอย่างวันนี้นะครับเราเริ่มได้เห็นตัว
อืมครับ
flour มันสำปะหลังนะครับที่เอามาทำแพนเค้กทำคุกกี้ทำบราวนี่นะครับขายอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปนะครับ
ครับ
ยี่ห้อทาสุโกะอันนี้เป็นยี่ห้อของ UBE
อือฮึ
นะครับย้ำอีกทีว่า UBE ไม่ได้มีแต่เอทานอลนะครับมีในเรื่องของอาหารด้วยนะครับ
อือฮึครับ
ตัวนี้นะครับจะเป็น สิ่งที่ใช้แทนแป้งสาลีนะครับได้คุณประโยชน์ในเรื่องของความเป็น gluten free
อืม
นะครับแล้วก็ไม่ใช้สารเคมีในการผลิตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสินค้าที่ถือว่าเป็นสินค้าเพื่อสุขภาพนะครับในทิศทางนะครับไตรมาสสี่กับไตรมาสหนึ่งปีหน้านะครับเรามีแผนในเรื่องของการที่จะ เขาเรียกว่า launch product ใหม่ๆนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มที่เป็น flour มันสำปะหลังที่ใช้ทดแทนแป้งสาลีเป็นสินค้าที่เป็น gluten free
อืม
ครับต้องเรียนอีกนิดนึงครับว่า gluten free นั้นวันนี้เนี่ยผู้บริโภคชาวไทยอาจจะยังเรียกว่าไม่ค่อยได้ เข้าใจตรงนี้สักเท่าไหร่แต่ต้องเรียนว่าสินค้า gluten free นั้นเนี่ยเป็นเทรนด์สินค้าที่มาแรงมากๆในสหรัฐอเมริกาและในประเทศกลุ่มยุโรปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราจะ
ครับ
launch สินค้าอันนี้ออกมานะครับล้อๆไปกับการที่จะเริ่มมีการเปิด เมืองเปิดประเทศนะครับให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับก็จะได้มาเจอสินค้าที่เป็น gluten free นะครับของคนไทยนะครับสำหรับผู้ที่ทั้งแพ้กลูเตนด้วยแล้วก็อาจจะไม่ได้แพ้นะครับแต่ว่าเป็นคนที่ใส่ใจในสุขภาพด้วยครับมันจะเห็นตัวนี้เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็เมื่อเร็วๆนี้นะครับเราเพิ่งมีการเปิดตัวนะครับกาแฟออร์แกนิกไปนะครับเป็น
อืม อือฮึ
กาแฟที่เราไปทำ contract farming ครับอยู่ที่แขวงสาละวันนะครับประเทศสปป.ลาวนะครับเป็นเมล็ดกาแฟนะครับสายพันธุ์อาราบิก้านะครับคุณภาพดีเป็นออร์แกนิกแท้
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ได้รับการรับรองนะครับมาตรฐานระดับสากลนะครับของทั้งอเมริกาแล้วก็ยุโรปนะครับอันนี้นะครับเราก็จะเน้นในเรื่องของการส่งออกก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรียกว่าไตรมาสต่อไปนะครับจะเริ่มเห็นรายได้นะครับจากเกษตรอินทรีย์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากเมล็ดกาแฟนะครับแล้วก็ถ้าให้ติดตามตอนช่วงต้นปีหน้านะครับเราจะมีเปิดตัวนะครับที่เป็นข้าวอินทรีย์นะครับแต่ว่าจะเป็นข้าวอินทรีย์ชนิดที่เป็นมาตรฐานระดับสากลเช่นเดียวกันนะครับก็คือมาตรฐานของอเมริกาและของยุโรปนะครับอย่างไรก็ดีตรงนี้ก็ยังจะเป็นเน้นในเรื่องของการส่งออกก่อนนะครับแล้วก็เรา fulfill demand ของส่งออกนะครับให้เรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเริ่มทำตลาดภายในประเทศด้วยครับ
นะครับครับอันนี้ก็ในส่วนของเอ่อทิศทางที่เราจะไปนะครับเอ่อถ้ามองเป้าหมายสักนิดหนึ่งครับปีนี้เนี่ยการเติบโตในแง่ของตัวของรายได้และกำไรตรงนี้เนี่ยถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยจะแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญมากน้อยแค่ไหนไหมครับ
ครับปีนี้นะครับเรา วางเป้ารายได้นะครับเติบโตเนี่ยนะครับกว่าปีก่อนเนี่ยนะครับเกือบเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่เฉพาะของของปีนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูงบเก้าเดือนแล้วก็จะมองต่อไปถึงงบไตรมาสสี่เนี่ยนะครับก็จะเห็นทิศทางที่ยังเติบโตขึ้นนะครับสำหรับปีนี้แล้วก็ในปีหน้านะครับยังวางเป้าหมายนะครับยังเติบโตขึ้นนะครับประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะเน้นในเรื่องของการเติบโตกลุ่มที่เป็นสินค้าที่มี margin สูงนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอทานอลอุตสาหกรรมนะครับฆ่าเชื้อทำความสะอาดจะเห็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของบริษัทออกมาในตลาดเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ที่โดดเด่นเลยก็คือตัวผลิตภัณฑ์ยี่ห้อของคาซุโกะนะครับที่จะเป็น flour มันสำปะหลังนะครับในปีหน้าจะเริ่มมีนะครับออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับเป็นแป้งที่ใช้ทดแทนแป้งสาลีและเป็น gluten free นะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังเห็นจะเห็นพันธมิตรนะครับของบริษัทด้วยนะครับที่เอา flour มันสำปะหลังไปใช้ในการสร้างสรรค์นะครับเป็นอาหารเป็นขนมเป็นเบเกอรี่นะครับเจาะกลุ่มผู้ที่ใส่ใจสุขภาพนะครับแล้วก็เป็น gluten free เป็นออร์แกนิกครับ
อืมเอาละครับคุณเดชพลวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับนะฮะ
คุณเดชพลเลิศสุวรรณโรจน์กรรมการผู้จัดการใหญ่ของอุบลไบโอเอทานอลจำกัดมหาชนหรือว่า UBE นั่นเอง
อืมนะครับก็จุดที่น่าสนใจฮะการเติบโตในข้างหน้านะฮะมองไปไม่ใช่แค่เอทานอลนะจะเป็นเกี่ยวข้องกับอาหารโดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับแป้งแล้วก็เป็นเรื่องของออร์แกนิกที่ดูแล้วเทรนด์กำลังมาแล้วแล้วที่สำคัญ
อืม
margin เนี่ยถือว่าสูงมากเลยทีเดียวนั่นเองนะครับ
และก็ดูจากองค์ประกอบโดยรวมนะฮะก็ในส่วนของผลประกอบการงวดไตรมาสสี่ก็คือไตรมาสนี้เนี่ย
ครับ ครับ
ก็ยังมีแนวโน้มที่จะเติบโตขึ้นได้อย่างต่อเนื่องจากช่วงไตรมาสสามที่ผ่านมาด้วย